ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Short Creepy Horror Stories
ครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันในรายการ Tua la bath นะครับไปไม่พูดเยอะไปเลย
เย็นเลย
มังกี้เขี้ยวมังกี้เขี้ยว
วันวัน Free Fire เปล่า
คืออะไรอ่ะ
อะไร Free Fire นะ
เฮ้ยเดินได้แล้วเดินได้แล้ว
วัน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 ด้วยวันวัน Free Fire ด้วยไม่แบบหนึ่งหนึ่งเปล่าแบบวันวัน Free Fire
ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมนะครับ
อ๋อ เย้
ทำไมทุกคนตัวดำหมดเลยวะ
มัน
เนี่ย
ตัวมันเป็นสีดำครับเฮ้ยประตูเปิดเฮ้ย
เดี๋ยวก็แบบ shut up อะ shut up แบบแปลว่าฟังฉันอะพี่เข้าใจป่ะ
ประตูเปิดเองประตูเปิดเองมึงเดินไปดิเดินไปดิเดินไปดิกลัว
เออ
เว้ยลิกา
ทำไปก่อน
เฮ้ย
เต็มแล้ว
ทำ
เหี้ย แหลก
ตกใจเสียงประตูโหแม่งเอ้ย
อืม เออ
แม่งลิกาทุกคนเลยวะ
คืออะไรเราไม่มีตัวตนเราไม่มีตัวตนเหรอ
โอ้โหไม่เซ็นด้วยนะไม่เซ็นด้วยนะ
I'm afraid for the kid
นะ
ไอ้ที่นี่เปโดไม่ได้ไอ้ที่มันเป็นเปโดป่าวะมึงดูดิ I'm afraid for
เอ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ป่าวะมันแปลว่าอะไรวะ ใครรู้ก็แปลให้ฟังหน่อยครับ
เฟรดเฟรด
ไหนอะ
กูไม่รู้ครับ
I after for the kiss
กูไม่รู้นะ afraid นะ afraid นะ
โอ้
เฟรด
นั่นแหละนั่นแหละ
after เฉย afraid นะครับ
พอดีมองไม่ชัดแล้วขอโทษที I'm sorry นะ
คืออะไรต้องหาอะไร
นั่น
กุญแจเปล่า
เปิดประตูปะ
เฮ้ยนี่มันมีแผ่นให้อ่านอ่ะใครอ่านเนี่ย
กูอ่านไปแล้วเมื่อกี้มัน afraid เฮ้ย
นี่ไงมันให้เราเปิดหม้อเอ้ยอะไรอ่ะไอ้เชี่ยเราต้มเด็กกิน
อะไรอ่ะ เฮ้ยขำเฉย
โอ้โห
มันคืออะไรอ่ะมึงหลบดิ
มันขำเหรอ
กล้องมันไม่เห็นนี่
ตัวเหี้ยเนี่ย ว้า
อือหือแต้ม
หลบดิมึงหลบดิอย่าบังอย่างบังโอ้โห
แต้มพี่ดู
ประตูเปิดประตูเปิด
เป็นตัวเลยครับทุกคนเป็นตัวเลยนะ ไม่ใช่ตัวดิมันเป็นหัวเลยครับทุกคน
มันหัว
ไปเราไปดีกว่าครับ
อืมเชฟอันนี้เชฟเอียน่าจะทำนะครับเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้ใครเมนไหลแล้วมานั่งวะวะ
โดนจับไม่รู้ โดนจับไม่รู้นะครับโดนจับไม่รู้
โอ้
โดนจับไม่รู้
โดนกูเฮ้ย
เออ
ตกใจมึงนึกว่าอะไร
ถึงเชฟเอียโดนจับเลยเหรอ
เดี๋ยวมาครับ คืออะไรครับจุดไฟอ๋อจุดไฟ คืออะไร
แม่ถ้าแม่
ใครเปิดไฟครับเนี่ย
ทีวี ปิดได้ไหมแม่งรำคาญไปเสียงก็ดัง
ไอ้รถแค่สวนแม่อะไรเนี่ย แม่จะลดพุงไม่ได้จะสร้างกล้ามเนื้อ
ซุปหัวปลีซุปหัวอะไรก็ไม่รู้
เข้าห้องยังไงอะเอาออกมาแล้วเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ มันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนเราต้องทำอะไรสักอย่าง
ลองดูตรงชั้นนี้ มีหนังสือ Roblox ด้วยวะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยมันก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับแล้วนี่เป็นเขาตอนเด็กหรือเปล่า อยู่ตึกห้าด้วย
ตับเทียน
ไอ้รีโมททำอะไรได้ปะ
เฮ้ย กดไม่ได้
ไม่ได้
เออนี่ไงนี่ไงมือ
ไหนมือมึง
ประตูเปิดประตูเปิดได้มือมาได้มือมา
ไหน
มองไม่เห็นนะไปเราไปต่อกัน
หยิบไปแล้ว หยิบไปแล้วหยิบไปแล้ว โอ้ยเหี้ย
กูรำคาญเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องว่ายมีแบบ
เฮ้ย
มีใครเห็นไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีใครเห็นไหม
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เงียบ
เมื่อกี้ในกล้อง
เมื่อกี้อะไรเห็นแวบๆอ่ะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เห็นแบบเมื่อกี้ในกล้องเห็นแบบ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย
ใครเคาะเอ้ยเฮ้ย
มีคนพยายามจะเข้ามา
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไร
คืออะไรอันนี้คืออะไรดวงจันทร์เนี่ยมีที่อะไร มึงว่ามันก็มันหลอกเราเว้ย
โอ้ตัวก็ดำอยู่แล้วเลิก
ก็มัน
เฮ้ย
กระพริบ
หลอกเราเชื่อกูเดินเดินไปประตูดิมึงใครใจกล้ามเดินไปประตูดิ
1080 Ti โอ้โหขออนุญาตเอากลับบ้านนะครับอันนี้นะ
เป็นไง
โอ้โห อะไรวะน่ะ
วายมันยืนรอเลยอะมันยืนมอบเลยอะคืออะไรอะ มีการกดเปิดเอ้ยเปิดได้เฮ้ยแล้วมึงไปเปิดอะไรเหี้ยอะไรอะ
รอ ไม่มีอะไร
เปิดไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีลายไม่มีลายเอาภาพหลอนภาพหลอน
ไฟร่วงไฟร่วงอ่ะไฟร่วง
อ๋อ ดวงเฮียขยับอีก
โอ้โหมีหนังสือ Roblox อีกแล้ว
สงสัยคนสร้างชอบอ่าน
เฮ้ยนี่ไงพี่นี่ไงเมื่อกี้อะไรอ่ะปฏิเทคมาแล้วได้อะไรอ่ะ
รีโมทเหรอ รีโมทเลย Take my horse to the old town road อะ
เฮ้ย
อะไรวะ อะไรอยู่ด้านหน้าแฮะ
อะไร
กี้รีโมทมาทำอะไรได้ไม่รู้นะครับ
อันนี้สเต็ปร้อยป่ะ
ในโคมไฟมีอะไรปะ
หนังสือ Roblox
ในโคมไฟมีหนังสือ Roblox
นี่ไงรีโมท หยิบมาแล้ว
คือได้
หยิบมาแล้วได้อะไร
รีโมทเปิดทีวีปะ
ไหนทีวี
กลับไปได้เหรอ
ทีวีนี่ไงไอทีวีเนี่ยนี่จริงด้วย
นี่เหรอ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ Berserk meme Berserk meme กระโหลก คืออะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ
อะไรฉันมีทุกอย่างอะไร
เนี่ยว่าไปแล้ว
กดนะ
ไม่มีซับไตเติลหรอวะ
เออ โหใครจะฟังทันไว้สัส
แม่งด่ากัน
คะแนนคะแนนครับปรับปรับปรับ
ไม่ไม่ใช่เขมรนะ
เอ้าเฮ้ย
ไม่ที่จริงภาษาอังกฤษนะ
โอ้
เอ้าเฮ้ย
ว่า สัญญามันตัดช่องไป
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ไหน
อะไรอยู่ในห้องอะ เมื่อกี้อะเนี่ย
ไหน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หรือเราเป็นคนฆ่าวะ
นั่นดิเราดำอ่ะเอ้ยเรา
เฮ้ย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 
<laughs> เดอะโคนันวะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงมาดูมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรมันเดินมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยบ้านเรานี่
เออ เฮ้ย
เฮ้ยเสียง
เฮ้ย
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 เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ย
ร้องด้วยความทรมาน
จาน
อะไรอะอะไรอะ
กรีดร้องด้วยความทรมาน
ทางไหนอะ
เนี่ยตรงเนี้ย
คุณยายคุณยายข้ามครวนคุณยายข้ามครวน
ไหนไหนไหน
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยเสียงมันเนี่ยเสียงมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
แม่งแห่กูแน่เลย เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ไม่มีหรอกบ้าเปล่า
ปิดไม่
กูไม่รู้
ผี
ได้
ใครเป็นใครไอ้เหี้ย
Roblox ผี Roblox เหรอเดินไปดิมึงเดินไปดิเดินเข้าไปดิ เดินเข้าไปดิอย่าให้กูต้องโชว์อย่าให้กูต้องโชว์ขอร้องขอร้อง
อืม เออไปแปมโชว์ไปแปม
เสียงมันมาจากไหนเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ประตูเปิดแล้วประตู
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดประตูเปิดประตูเปิดเองไม่มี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 เป็นแค่เสียง
เฮ้ย มันเปิดเลยมึงเข้าไปมึงไม่แปลกใจ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหประตู
โอ้ยมีการเคาะอีก
เลยวะ
เฮ้ยประตูเป็นเอ้ย
ชิบหาย
เฮ้ย วิ่ง
เฮ้ยอันนี้คนอิสลามครับอันนี้คนอิสลามไม่ใช่ไม่ใช่
อิสระ
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ไง take off take off
กี่โมงอ่ะ โอ้ 5 ทุ่มโม
อะไรวะให้ทำอะไร
โอ้โหพี่จะเอารูปนี้ไว้หัวนอนไหมผม
แล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ
ปีศาจหมูเฮีย
ถามจริงเลย
เฮ้ยอะไรอะไรอยู่ข้างในเอ้ย
อะไรอะไอ้ดอฟหายไปไหน
อะไรอ่ะ
ปีศาจสุกร
นี่มึงเห็นไหมมันอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
เอ้าไอ้ดอฟเดินเข้าไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าอยู่หลัง
ฮะ
อุ้ย
ตู้หลังตู้
หลังตู้หลังตู้
ที่มีใครเห็นป่ะ
กูเห็นเมื่อกี้มันไปเร็ว
ไหนอะ
เฮ้ยนี่กูได้ไฟฉายโอ้โห
กูไม่เห็น โอ้โหแล้วมึงเห็น
มึงกด
ไอ้ต
คนเดียวกูไม่เห็นด้วย
F2 สองข้างหน้ามึงกด F2 ไม่มึงกด F
ากำกำตากำกำ
กด F2 ข้างหน้าแล้วดูที่พื้นอ่ะ
F2 ไม่มีอะ
อุ้ย F กด F มันจะส่องไปข้างหน้า F
อ๋อนี่ไงมันต้องหยิบไฟฉายก่อน
มีไฟฉาย เอ๊ะตาแดงๆคือเหี้ยอะไร
ก็เดินไปดูสิก็จะได้หายสงสัย
ไปดูไปดู
เขากดไฟฉายแล้วมันไม่ส่องให้คืออะไรวะ
เฮ้ย มีแมวด้วย
แมวแมวเล่นกับแมวได้ปะเดี๋ยวดูกัน
โอ้โหมึงส่องให้เนี่ย
อ๋อไม่ใช่แมว
ขอบคุณมาก
แต่แตมอยู่ไหน
ไฟฉายเอาจากไหนกันน่ะ
รอด้วยรอด้วยนี่มาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ดอฟตรงพื้น
ที่พื้นพี่ที่พื้น
ที่พื้นที่พื้น
ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ไป ที่นำหน้าไปเลย
เฮ้ยไม่หันมามอง
ดอฟเร็วดอฟ
ไฟฉายพระเจ้าสวยงามมาก
โอ้ยแมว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  แมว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 
อ๋อเฮ้ยแม่งเป็นไฟเว้ยมันไม่ใช่ตามันเป็นไฟ
เอา แมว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 
เหมือนแบบพวกสวิตช์ไฟ
อืมทำทำน่ากลัวเลยสวิตช์ไฟ
เออ
แล้วไฟฉายแม่งไม่มีประโยชน์เลย
เฮ้ย เฮ้ยกูว่าแปลกๆว่ะกะโหลกกะโหลกอะไรมันมาอยู่ตรงนี้วะ
โอ้โห
ดอฟอยู่ไหนอะรอด้วย
นี่ ไงเฮ้ยเฮ้ยพี่ไอ้นี่
ไม่จับ
อยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
ไงของทีละของทีละมันเป็นระเบิดพี่มันเป็นระเบิด
เชี่ย heart attack อะ
เฮ้ยกู เจอหุ่นยืนแขวนอยู่คือเฮีย
เออเรากลับไปดีกว่าปะ
อะไรอะ
พี่อย่าทำให้ตัวร้อนนะไม่งั้นมันจับการเคลื่อนไหวได้มันระเบิดใส่เลยนะ
มันไม่ใช่หุ่น
อุ้ยเหี้ย
ไอเนี่ย
ด้วยแม่งเป็นเสื้อ มันเป็นเสื้อกับหน้ากากใช่ไหมแล้วแม่งหันมามองกู
มันหันตามอ่ะ
ใช่เหรอ
อุ้ยเฮียไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮียกูมองอยู่แล้วหัวมันหลุดออกไอ้เหี้ยโคตรเฮียเลย
อือหือ
แม่ง
ใช่เหรอ
ฮะเพื่อนเพื่อนใคร
เออตกใจหมดไอ้สัตว์
เฮ้ยแล้วไม่แล้วนี่อันนี้คืออะไรเมียเราเหรออันนี้เออใครเนี่ยใครพวกคนที่หกเนี่ย
อยู่ข้างหน้าเตียงอะเพื่อนใคร
ไหนไหนโอ้ยไอ้พี่รอดเมียพี่มันอะ
นี่มึงมาดูเนี่ยใคร ใคร
คนที่หก
ใคร
เมีย
เรามีสี่คนอีกสองคนมาจากไหนเว้ย
นี่พี่เมียพี่มันเนี่ย
อีกสองคนก็มีไอเนี่ยที่หน้ากากมัน
คนที่หก
สวัสดี
หลุดออกมา
ผมไม่
ที่รัก
แล้วเขาไปดู
ผมไม่อันนี้พี่ปอยเหรอพี่พี่เด้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เหี้ย
พี่ปอยก็เฮีย
ดูดิ
ตกใจหมดแม่งเอ้ยอะไรวะ
แต่แฟนมึงเอ้ยเฮีย
โอ้โหมีการวิ่งมีการวิ่งโอ้โห
แฟนกู
เขินเขินเขินเขาเขิน
แฟนกูเฉยแฟนกูเฉย เฮ้ยทำไมตรงนี้มันสว่างกว่าใครเพื่อนเลยวะ อันนี้คือเปิดอะไร
ข้างนอกไง
เดี๋ยวนะ
เราเปิดแม่ง
เหมือนกูอยู่คนละโลกเลยวะ
อืมเคเว่น
โอ้โหมึงดูใครมันสรรหาเอารูปเหี้ยนี่มาตั้งในบ้านนะเดี๋ยวกูจะฆ่ามันด้วย
อะไรครับท่าน
<laughs>
มึงดูดิ
นะ
มึงดูดิ
ขังไข่ขังไข่
โอ้โห
เนี่ยเขาให้เราเปิด
เฮ้ยเงินขออนุญาตเก็บนะเงิน200ดอลลาร์
วิทยุว่าเขาให้เราเปิดวิทยุเว้ย
เปิดครบยังอ่ะ
ครบแล้วครบแล้ว
เปิด
ครบแล้วนะ
แล้วครบแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
รอฟังมันน่าจะมีอะไรขึ้นมา
หมดยังวะ
Today we will build the five secret room เฮ้ยนี่ไง
เออไม่ใช่นะไม่ใช่นะ คืออะไรอ่ะ
ที่มันมีโน้ตเขียนด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะ ตรงเนี้ย
อันนี้ใคร
มันเขียน
room
อ่ะ
ว่า
ยืน
237
ว่า
room 237
get list get list นี่ไง
ไหนวะ
เออเปกา
อ่านอะไร
นี่ไง อะไรวะ
อะไรอะ
Guest list
เควส เควสไม่ใช่เหรอเอาเกต
คูบริก
ไม่ใช่ quest
คูบริก รูม23237คืออะไรวะ
236ด้วยนะ
237คือเราต้องทำอะไรอ่ะอันนี้บนกระดานคืออะไร เราต้องเปิดสามตัวก่อนเหรอ
ผมว่าบนสมุดต้องมีอะไรสักอย่าง
บนกระดานเนี่ยบนกระดานนี่คืออะไรวะ
พี่มันบอกสามตัวแต่เราเปิดหมดเลย
เออมันบอกแค่สามตัวเราเปิดหมดเลยเราลองปิดดิ
ผมว่าไอ้ข้าง
มันน่าจะต้องมีสักจุดปะให้ครบสามตัวให้ถูกจุดด้วย
ผม ว่าไอ้ที่ไม่ได้เชื่อมกันต้องปิดเนี่ยตรงเนี้ย
อ่า
เปิดอะไร
อ๋อนี่ไงเออใช่ใช่วิทยุมันดับอุ้ย
เอ้ยเฮีย
นี่ไง
Why you doing this
Where are you doing this
Why นะ Why นะ
เสือกเสือกนะ
ทำไมแกถึงทำแบบนี้ทำอะไร
เออนั่นแหละ
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
เฮ้ยกระจกกระจกกระจก
ว่าเรานี่แหละเป็นคนฆ่า
ไหน
ฆ่าใครเฮ้ยเฮ้ยใครเคาะประตู
เออ ใคร
เฮ้ย
อุ้ยเฮีย
เออ
ประตูหรือกระจกวะ
แม่มาขอได้เลย แม่มาเรียกวินข้าวไว้เนี่ยดอม
เฮ้ยอะไรวะ
และดอพี่ลองคิดสภาพอะพี่เล่นเล่นอยู่แม่พี่มาเคาะอ่ะ
ขอจริงอ่ะเราไม่รู้อ่ะ
ขอธรรมดาไม่ใช่เปิดประตูออกมาเลย
กินข้าวไปแล้วนะ
อะไรวะไม่เห็นมีอะไร
จริงเปิดออกมาแล้วเซอร์ไพรส์เป็นนะ
ไปดูหน้าต่างดิไปดูหน้าต่างดิหน้าต่างมีวะ
กูก็ไม่เปิดอ่ะมันให้ทำอะไรอ่ะ
อยู่
ตรงหน้าต่างไม่มีอะไรพี่
ต่างมีวะ
ลองเปิดหมดไหมพี่ยูอ้าวเปิดไม่ได้แล้วด้วย
พี่ยุเปิดไม่ได้แล้ว อ่า ทำอะไร
หรือต้องรอเพลงจบหรืออะไร หรือต้องปิด
ผมว่าไม่ใช่
ไม่ได้
ต้องทำอะไร
หาดีมันอาจจะมีอะไรให้เราหยิบสักที่แหละ
เออมันอาจจะมี แต่เพลงดับแล้วนะ
นี่ไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วหัวโคนกูหยิบมาแล้ว
เฮ้ยไม่วะ เอาเฮ้ย
นั่นไงจริงด้วย
เอาอะไรอะไร
อะไรล่ะตู้ลมฮะตู้มาจากไหน
ว่ายล่วงเลยตู้ล่วง
แล้วเราออก
ตัวอะไร
อืม
ไม่ได้
แล้วออกไงอ่ะ
อืม
เอา
เอาแล้วออกไงอ่ะ
เอา
เอา
ไอ้เขมรเอ้ยขังกูทำไม
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยลุง
เออ
เอาหาย
ฮะ อะ ลุงมายกออกให้เหรอ
เออเฮียหายเฉยเลยเว้ย
เอ้ยระวัง นั่นประตูปิดใส่หน้ากูอีกแล้ว
เฉยประตูแม่งเอ้ย
โอ้โหวาดภาพปลาก็น่ารักนะแต่ข้างบนคืออะไรอันนี้อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันข้าง Free Fire เหรอวะ
แอด
มาดูดิ
นะ
เนี่ย
Free Fire
Free Fire
ไหนพี่ไหนฟรีไฟ
โอ้เป็นกลางคืนที่โคตรปลอมเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไหน Free Fire วะ
เนี่ยปืน
Dad become different
มี skin ด้วยเนี่ย
คุณพ่อเปลี่ยนไป
เออนี่ไงดำเลยเนี่ย
คัพเค้กโอ้โห
Dad
พ่อเปลี่ยนไป
ให้มันเบาๆเถอะ
พ่อเป็นเอ้ยกูหยิบตุ๊กตาได้อะ
อยากไปนอนพักบ้าง
หรือ
เฮ้ยหนังสือ
อ่ะ
ว่าต้องเป็นพ่อวะ
Roblox อะ
ที่มันตั้งแต่8 โมงพี่เอามา
เอาตุ๊กตาไปทำอะไรอะ
วางเก้าอี้ไง
เฮ้ยเนี่ยเก้าอี้เนี่ยวางเก้าอี้
อ๋อ
ต้องวางให้ครบปะใช่ป่ะต้องไปหาเก็บตุ๊กตามาแน่เลยกูว่า
น้องเป็ดแควกแควก
เฮ้ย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 
นี่ไงตายอยู่นี่ไง
เฮ้ยประตู
เจอลิงเจอลิงเจอลิง
มึงดูประตูก่อนประตูเปิดประตูเปิดเอง
นี่ประตูแง้มประตูแง้ม
ประตูแง้มเอง
ไหน
เป็ด
เดี๋ยวก็มี
เฮ้ย
นั่น
นี่ไงพี่ตุ๊กตาอีกอันหนึ่ง
เจอกล่องอะ
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายห้องแดงห้องแดงห้องแดงอะไรวะ
เปิดไม่ได้ เข้ามาเข้ามาเข้ามาอย่าไปอยู่ห้องแดง
มิกุมิกุ
อุ้ย
เลโซนเลโซน
เลโซน
ตุ๊กตามิกุมิกุทำอะไรได้วะ
หึเสียงอะไร
ไม่เห็นมีเหี้ยเลย
อ๋อฝั่งนี้ต้องเป็นแพนด้า
นี่ไงพี่หมี
ใครหยิบเป็ดไปอ่ะใครหยิบห่านห่านหรือเป็ด
นี่
คืออะไรอ๋อนี่ไง
เป็ดเหรอ
แพนด้ามี
เฮ้ยมีหัวขาด
แพนด้ามีช้อนส้อมอ่ะแพนด้ามันต้องมีช้อนส้อมอ่ะ
มีหัวขาด มีหัวขาดแล้วกูได้กุญแจมา
เนี่ยแพนด้าอยู่นี่ปะแพนด้าอยู่นี่ปะ
ลิง
อันนี้แพนด้า
ลิงกูเก็บไม่ได้อะ
หมีต้องอยู่นี่
แพนด้าอยู่นี่ แล้วใครเก็บแพนด้าไป
ไม่แล้วเป็ดอยู่ไหนแพนด้ามีคนเก็บ
แพนด้าวางไปแล้ว
มีคนเก็บ
ไปแล้ว
เออใครเก็บไป
อ๋อกู <laughs> แพนด้าอยู่นี่แล้วเป็ดอ่ะเป็ดอยู่ไหนไปดูดิไปดูดิ
ขาดอะไรเหยื่อ
เป็ดอยู่ไหนอ่ะ
กูได้กุญแจมานะจะเอาไว้เปิดกล่องวะเนี่ยจริงเลย
เป็ดอยู่ไหนเป็ดอยู่ไหนมึงดูดิ
กูได้เพนกวินมา
แพนด้าเป็ด
แพนด้ามีช้อนกับส้อม
เขาขับวินมอไซค์อยู่แต่
เพนกวินเหรอเพนกวิน
แล้วเป็ดอ่ะแล้วเป็ด
ที่มอ
ดูตรงไหนวะ
นู่นน่ะห้องนู้นแล้วมึงไม่บอกอะไร
ช้อนกับส้อม
อ่ะงั้นมึงเรียงก่อนแล้วกูวางไว้
ก็แพนด้าก็กูก็เลี้ยงให้แล้วไงช้อนส้อมนี่ไงเป็ดก็อยู่เนี่ยเป็ดอยู่ถ้วยน้อยเป็ดอยู่ถ้วยชาถ้วยชาน้อย
เอาแล้วกูวางไม่ได้เหรอ
เป็ดอยู่ไหนวะเป็ดอยู่
ต้องหยิบอะไรออกมาก่อนปะไม่วางไม่ได้
มีหมูกับแพนกวนแพนกวน
มันอาจจะไม่มีอะไรในมือมึงลองดูดิ
ต้องกดอะไรไหม
นี่นะ มีแพนด้ามีอันนี้ก็ตุ๊กตามันกดได้ปะ
เอาก็หยิบเอาจากกล่องแล้วนี่
มีแพนด้ามีเป็ดมีหมูมีเพนกวินโอเค
พี่ผมหยิบมาวาง
เพนกวินได้หรอ
เฮ้ยโปสเตอร์โจโจ้ที่กูเพิ่งเห็นมัน
นะไอหมี ไหน
ภาคสามด้วยเยอะดูดิในห้องนอนเนี่ย
อือหือ
เชี่ย
สตาร์ทอัพจัด ตู้ไปได้ แล้วหมูนี่มันไปไหนวะ
หมูผมหยิบมาแล้วเอามาวาง
ฆ่าหมูแล้วไปไว้
แล้วมันหายไปไหน
เออใครขโมยตุ๊กตาสุกร
อ๋ออยู่กู
ผมตั้งไปแล้วอะ
อยู่กูมาเลยดีกว่าอยู่กูมาเลย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้โห
อยู่กูเลยแล้วก็หายไปไหนวะ
น่าแล้วเก็บแล้วเก็บ
นี่ปะอันนี้คือใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วตุ๊กตาลิงข้างบนนี่คือ
ไม่ใช่พี่แพนด้าอยู่นี่หมีอยู่นี่
ไม่เอาแค่ตีแม่เลย
แพนด้า แพนด้าอยู่ไม่แพนด้าไม่ได้อยู่นั้นแพนด้าไม่ได้อยู่นั้นแพนด้าอยู่นี่เออ
ใช่แพนด้าต้องอยู่นี่ดิแพนด้าต้องอยู่นี่ เออแล้วนี่อันนี้ต้องเป็นเป็ดอันนี้ต้องเป็นหมูวะอันนี้หมูเพนกวินวะ
เดี๋ยวนะห่านอยู่
หมูเพนกวินนะ
ห่านอยู่มีแค่ส้อมอ่ะห่านมีแค่ส้อมอ่ะ
หามีก็ซ่อมก็เนี่ยหาอยู่ก็ซ่อมนี่ไง
หมูมีแต่ช้อนหมูมีแต่ช้อน
เอาห
อืม
มูมีแต่ช้อนเหรอ
เพนกวินไม่รู้คืออะไรเพนกวินมีกามีการน้ำร้อน
โอเค
เพนกวินกับเราก็อยู่ตรงนี้ดิอันเนี้ย
เออ
อันนี้หมูอันนี้เพนกวิน
เออ
ใช่ป่าวะ
ถูกแล้วไม่ใช่วะ
ไม่หรือว่ามันต้องเอาเพนกวิน
หมูแค่ช้อน
ห้องนั้นมันแดงแล้วอะตอนแรกอะแล้วพวกมึงทำอะไร
เพนกวินสลับกับเป็ดปะ
อย่างห้องมันแดงแล้วอะ
ไปใช่ไงต้องเข้าไปปะ
ใช่ต้องหาของในนั้น
นี่ที่ไหน
ในเตียงปะ
หรือห้องมันแดงแล้ว
ไม่มันเพิ่งแดง
หมีช้อนส้อมพี่เอาทีละตัวก่อนแพนด้าช้อนส้อม
แพนด้าอยู่ แพนด้าอยู่ใกล้ๆมีช้อนส้อมก็ไปแล้วเก็บเลย เนี่ยมันอยู่นี่
อะไรวะให้กูหาอะไรวะ
เนี่ยมันก็ถูกแล้วไม่ใช่วะ
ก็ถูกแล้วเลยเพิ่งไปยุ่งกับมันดิรู้ว่ามันต้องมีอย่างอื่นให้เราทำนอกเหนือจากนี้
พี่นี่ไงพี่มันมีไอ้นี่ด้วยเลขสองด้วยพี่มาตรงนี้ดิ
ไหน
เนี่ย
อยู่ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
ไหนวะ
เนี่ย
สอง
ไม่ใครเป็นใครเนี่ย
มีอีกอันนึง
อ๋อเออว่ะ
ใครเป็นใครเนี่ย
เนี่ยพี่มันมี
สองก็คือ
นี่
เพนกวิน
อันที่สองก็คือนี่ไง
อันเดียว
หมู
เดี๋ยวมึงบอกกูนะบอกกูเดี๋ยวกูหยิบให้
อ๋อมีหลายอันนี่หว่า
เป็ดมีช้อนอันเดียวพี่
เป็ด
เป็ดมีช้อนอันเดียวใช่ไหมเดี๋ยวนะ
เออ
แพนกวินมีช้อนส้อม
แพนกวินช้อน
แพนกวินมีช้อนส้อมอ่ะ
แพนด้ามีแค่ส้อม
แพนกวินอันเดียว
แพนด้ามีแค่ส้อมแบบนะ
หมูไม่มีจาน
หมูมีการร้อน
อ๋อเหรอหมูจานร้อน
ไม่มีจานสลับกับเพนกวิน
ใช่หมูไม่มีจาน
โอ้ไม่มีจานอ่ะเรียบร้อยใช่ปะ
เอาใครเก็บไป
ใช่ปะใช่ปะวะ
เล่นไม่ได้
น่าอะไรไปดูดิ
หมูมีช้อนส้อมแล้วก็กาน้ำร้อน
หมู มีกาแพนด้าช้อนส้อมเป็ด ห่าน
ไม่ใช่
ห่านช้อนแพนด้าส้อม
แพนด้ามีแค่ส้อมแพนด้ามีแค่ส้อม
ห่านช้อนแพนด้าส้อม
แพนกวินมีช้อนส้อม
นี่ไงห่านกับแพนด้ามันสลับกัน เออห่านกัน ห่านกับแพนด้า
ไปประตูไปเลย
เรียบร้อยตัวไปแล้วไป
ไปไป
พี่
อุ้ยอ่ะ
มีการแบบมีการเล่นเล่นลูกเล่นตา
มึงมาปิดประตูกูอีกไอ้ควายเด้ย
โอ้โห อะไรวะ
อุตส่าห์เปิดให้กูแล้วกูจะไปไง
เออ
พ่อมึงเปลี่ยนไปก็พ่อมึงก็เปลี่ยนไปจริงๆอ่ะ
มีอันที่สี่ต้องหาที่สามเหรอ
คืออะไรมีที่สามเหรอ
มันยุ่งกับมันยุ่งกับตุ๊กตาไม่ได้แล้วมันยุ่งกับตุ๊กตาไม่ได้
อันนี้อันที่หนึ่ง
ยุ่งตัวตามไม่ได้เหรอ
นั่นน่าจะไอ้ลูกบิดนั่นน่ะมึงเห็นปะ
เออว่ะ
ไอ้ลูกไอ้บล็อกนี่ปะวะ
ลองดูดิ ใช่ใช่
ไม่ใช่เอ้ย
เหี้ยอะไรไอสัตว์
เสียงอะไรวะ
อือหือ
ไอ้กรีด
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
เอ้า
มีกงมีกรีด
กลับมาปกติแล้ว
ไอ้เหี้ย
แสดงว่าเปิดได้แล้ว
เอ อ
อะไรอะไร
มึงไม่เห็นเหรอกู
<laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงไม่เห็นเหรอ
ตุ๊กตาไม่กินเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่
มันตีลังกาใส่กูเฉยเลย
วายมีการแบบปีนมีการปีน
เอาเฮ้ย
กูได้กระดูกมา
เอาไม่หาย
กูได้ชิ้นส่วนของไอ้นี่มาแล้ว
หายเฉย
Truck Act 4
ถ้าเปิดไม่ได้แสดงว่ายังอยู่ในนี่อยู่
<laughs> ขอพาร์ทขอพาร์ท
เหนื่อยวะให้กูทำอะไรเนี่ย
ประกอบกระดูกเหรอ่ะให้มันเป็นคนวะ
เออว่ะเป็นไปได้เดี๋ยว
โอ้
เฮ้ย
ประกอบตรงไหนอ่ะ
มันมีกระโหลกเลยกูเจอกระโหลกอ่ะ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงใช่ปะ
ก็ไม่ต้องเก็บได้วะไม่ได้ฮะ เฮ้ยเก็บได้วะ
ไม่ใช่
ไม่เก็บได้
เฮ้ยเก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
เก็บมาหมดแล้ว
ไอ้นี่มีซี่โครงอ่ะมีตัวโครงอยู่ตัวโครงอยู่อ่ะ
นี่ไงนี่ตัวนี่ตัว
นอนยัง
เก็บแล้ว
ฮะ
อ๋อมันต้องเก็บให้ครบไป ไปดิไป โอ้โหใครซักผ้าวะ
ใจเอกกูอยู่ก็ไหนอ้วน
มึงเคลียร์กูดิใครซักผ้าวะ
เคลียร์ของแน่ลูกว่าไหนใส่
เออ
บอบอบอ
เอาใส่
บอกแล้วกินซอสมะเขือเทศเลยอย่ากินเลย
นั่น
เหี้ย
อะไร
เฮ้ย
พี่เปิดได้แล้วนี่
ไม่รู้แม่งเอ้ยตกใจหมดเลย
อันนี้คือ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเก็บ
มึงทำอะ
L มาเก็บ L เก็บ L
สร้างชิ้นส่วนสร้างประตูอ๋อ
ต่อจิ๊กซอว์ต่อกระจกอ่ะหรืออะไร
มันให้ต่อจิ๊กซอว์มันนะประตูเนี่ยประตูมันไม่มี
จิ๊กซอว์อะไร เออต้องต่อประตูเหรอต้องต่อประตูวะ
กูได้ละ
ต่อบานประตู
กูต้องต่อประตูอ่ะ
ต่อ
นี่
เออนี่จริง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 ต้องต่อประตูนี่ไง
ไม่ได้อะได้มาแล้วแต่ต่อไม่ได้
เฮียกูต่อแล้วเรียบร้อยกูต่อแล้ว
อ๋อนี่ไงติดละ อุ้ยเหี้ยอะไร
ไปเปิด
เฮ้ยบักพม่ามาอะไร
โอ้ย ทางแม่ง อะไรอ่ะ
จบแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าซูมงี้อย่าซูมงี้
จบแล้ว
อันนี้คือจบยังอ่ะ
ไม่ใช่ชิปเมนต์อ่ะ
There no way out
ไม่มีทางออกอ่ะมันไปเรื่อยๆวะไม่มีที่สุดไอ้นี่ไงแม่งกลับมาที่เดิมเออว่ะ
เออว่ะให้มันกลับมาที่เดิม
และบทสรุปสุดท้ายของเรื่องราว พวกเราก็ติดอยู่ในวนลูปที่ไม่มีวันจบ
เพราะบทสรุปในตอนสุดท้ายกูไม่ได้บอกไป
เฮ้ยใครอ่ะเออ
เรา
ก็จบไปแล้วนะครับกับ
อ๋อเรานี่หว่า
Father นะ
ฮะ
กับคุณพ่อของพวกเรา
ใช่ครับ
บทสรุปในตอนสุดท้ายเป็นยังไง
ผมว่า
พวกเราก็ไม่สามารถหาทางออกได้นะครับ พวกเราติดอยู่ในวนลูปเวลา
อืม
ก็เนื่องจากวันนี้จบกันไปแล้ว ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบและสละเวลาอันมีค่ามาดูพวกเรานะครับ
ใคร
เนื่องจากคุณดูคลิปจนจบพวกคุณได้เสียเวลาชีวิตกันไปแล้ว จนตอนนี้ สวัสดีครับ
โอ้